กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> ปีกไก่ กิน กินไปตั้ง เอาแต่กระดูกนะ แต่เนื้อไม่เอา ไฟก็มืดๆเนาะ กระดูกไก่นะคะ นี่ ใส่พริก แก้แห้ง แก้แห้ง กิน กินไปเออเกือบหมดแล้วเนาะ แล้วก็มาเติม ใส่พริกไปแดงเป้เลย กระดูกไก่ ของโปรดนะชอบแทะชอบแห้น นี่ อื้อหือ อื้อหือ กระดูก เผ็ด ปีกไก่ ปีกไก่นะคะ อือหือ คำแรกก็เจอกระดูกเลยนะ ดูสีสันนะคะทุกคน ที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอก อยากกินเผ็ดเผ็ดพริกๆอะ จะทำขนมจีนก็ขี้เกียจเดินไปร้าน เอ่อเวียดนามนะคะ อืม ขี้เกียจ เกียจเดินไปซื้อ เส้น ขนมจีนแล้วก็ ผักอะไรเนาะ อือหือ อื้อหือ สดน้ำ ร้อนๆเผ็ดๆนะคะ ไก่เดี๋ยวเราค่อยเออ แทะเอา ใช้มือแทะเอา อืม อร่อย